ที่จะมอบนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่รอบวงนะคะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ
ขอบคุณค่ะ
นี่นะคะ
ขอบคุณค่ะคุณสลาวุธสาธุค่ะขอให้สมหวังไวๆค่ะ
โอ้ คุณปู่ชุดสีชมพูเลยนะคะ
เบื้องหลังนะคะเบื้องหลัง จัดเต็มมาก แม่ปุ้ยจัดเต็มมาก
โอ้โห
เบื้องหลังเบื้องหลังการถ่ายทำพอแล้วพอแล้วมา
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
สวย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 
นี่นะคะ นี่ก็มาหลายเชือกกันเลยนะคะคุณแม่นะคะ
ได้ค่ะ วันใหม่หลังจากชมคลิปย้อนหลัง ได้นะคะช่อง Family รับไปนะคะ รอรับขวัญน้องฟิล์มภาค2สาธุค่ะรีบมานะน้องฟิล์มรีบมานะคะ สาธุค่ะคุณลาลิตาสาธุค่ะคุณ
วันนี้เราก็ไปร่วมนะคะ บุญพระป่านะคะที่ ได้ทำบุญให้กับ น้องฟิล์มนะคะ วันนี้ ก็ครอบครัวชาวช้างนะคะ แล้วก็ ญาติสนิทมิตรสหายนะคะ แล้วก็แม่แม่ FC นะคะ ได้มา ร่วมกับขบวนในครั้งนี้ด้วยนะคะ นี่นะคะ ไปกันแล้วนะคะ ตอนนี้เริ่มขบวน โอ้โห ดูคุณปู่นะ ชุดสีชมพูมาเลยนะคะ ส่วนคุณตาก็อยู่บน หลังช้างนะคะ คุณตา บังคับ ช้างนะคะ
ลุงพล
นมเสกนะคะ
ขอบคุณสำหรับพี่น้อง แซมสั้นแล้วก็ขวัญเมืองก็มา ลืมไปเลยนะครับทีมงานลุงเสกครับผม เสียง
นะคะ
งานเดียวกันจ้า
นี่นะคะ โอ้ทีมก่อน วันนี้ก็มากันหลายคนนะคะ หลายท่านเลยนะคะ ร่วมขบวนนะคะ
วันนี้ครับทำหน้าที่วันแรกนะครับ
คุณปู่เต็มที่เลยนะคะ คุณปู่
ไม่
ฮะ เออ
ไม่ได้มา
คุณปู่เต็มที่อยู่คนเดียวนะคะ ตอนนี้
กระปุก
เต้นแข่งกันแล้วแม่ปุ้ยกับคุณปู่เต้นแข่งกันแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ
ขอบคุณคนสวยที่ถ่ายวิดีโอนะครับผม
โอ้เต็มที่เลยนะคะ ดูค่ะ เออ <laughs> เต้นลืมอายุเลย เต้นลืมอายุเลยคุณปู่ สงสัยน้ำหนักจะลดก็ตอนนี้แหละ เออ <laughs> คุณปู่บุญทุ่ม นี่นะคะก็ครอบครัว พ่อใหญ่ศรีทัพไทยนะคะ เป็นผ้าป่าสามัคคีนะคะ ของแม่แม่ FC เนาะที่สนับสนุนคะแนนมานะคะ ให้ได้นำคะแนนร่วม อุโบสถนะคะ เอาเต้นละเต้นละ ยังนะ เก็บอาการด้วยอปพร เก็บอาการด้วย มีแต่ญาติพี่น้องกันเลยนะคะแม่ๆนะคะ แต่ละท่านนะคะ
เมตตาใจบุญนะครับผม เมตตาคะแนนสร้างพระอุโบสถวัดป่าหนองพยอมของเรานะครับผม 99,999 บาทครับ
โอ้ยนะคะ
หวานส่วนนะครับผม
เชือกแรกก็จะเป็นหนุ่มเสกนะคะ ต่อไปก็เป็นพี่แซมสั้นนะคะ แล้วก็ขวัญเมืองนะคะ แล้วก็ใครข้างหลัง เป็นทองเงินนะคะ แล้วก็พลายงามนะคะ
และลืมนะครับพี่น้องบ้านเฮาครับผมสุภูสุคนครับประเภทนี้ ประเภทนี้เป็นน้องกันนะครับผม ขอให้มีความสุขความเจริญสุภูสุคนนะครับผม ครับผม
เขาเรียกว่าอะไรนะเบื้องหลัง นั่งซาเล้งนะคะนั่งซาเล้ง
ขอบคุณหลายๆเด้อ
หน้าวัดจะถ่าย
เออมาเพ่
นั่งซาเล้งนะคะ อนุโมทนาค่ะคุณสมใจ ปริยา
อปพร
น้องช้างมาร่วมงานบุญในครั้งนี้หลายเชือกเลยนะคะแม่ๆนะคะ
อบตพร ร่วมด้วยช่วยกัน
ก็อนุโมทนาสาธุบุญร่วมกันนะคะแม่ๆค่ะวันนี้นะคะ
วิสกี้เอาขวดใหญ่
ซึ่งครอบครัว พ่อใหญ่ศรีทับไทยนะคะ ได้ ถวายพระป่านะคะ ร่วมสร้างอุโบสถในครั้งนี้นะคะ
ชิเช
หลายเชือกกันเลยนะคะ
ขอบคุณหลายๆสำหรับพี่น้องบ้านเฮานี่ครับผม ขอบคุณ มีแต่ความสุขได้บุญนำกันนะครับพี่ครับขอบคุณหลายๆ
นี้พลายงามมานะคะ พลายงามมาพ่อใหญ่ศรีทับไทยไม่ได้มานะคะ
การเพลงหยังติดต่อสามได้สอบถามได้ที่ เครื่องเสียงได้เลยครับผม มักเพลงหยังติดต่อเพิ่นได้ตลอด24 ชั่วโมง
นะคะก็เป็น แม่นุชกับพ่อไม้นะคะ แล้วก็พี่เปิ้ลนะคะ
ขอบคุณ ลุงพล ที่ทีมงานมากันทีมงานตุ๊กติงครับ
คุณปู่นะคะ
ช่วยกัน
ว่าต้องย่านว่าต้องย่าน
แล้วก็ลืมนะครับ ผู้เล่นทีโอริโอ
นี่นะคะ
บ้านหมู่บ้านช้างครับผม
เชือกแรกเป็นเสกนะคะ
เชื่อ
เชือกที่สองก็เป็นแซมสันนะคะ แล้วก็พลายทองเงินนะคะ แล้วก็ นี้ขวัญเมืองนะคะ ขวัญเมือง แล้วก็พลายงามนะคะ แล้วก็พี่เป๊ปซี่ น้องอ้อม น้องวาเลนไทน์นะคะ แล้วก็น้องรุ่งฟ้านะคะ
ที่ท่านเมตตานะครับคุณแม่วรีรัตน์หาสวัสดิ์นะครับผม พร้อมครอบครัวนะครับที่ท่านได้มอบคะแนนนะครับ มาร่วมสร้างพระอุโบสถของเราวัดป่า พยมเรานะครับผมครัวเรานะครับ ที่ มีใจเมตตานะครับ ให้คะแนนนะครับ มาซอย
นี่นะคะตอนนี้ก็ถึงที่นี่แล้วนะคะ
ครับผม ครับ สร้างลบจักน้อยครับผมสร้าง
ซึ่งก็กราบขอบพระคุณคุณแม่วรีรัตน์หานสวัสดิ์นะคะและก็พร้อมครอบครัวนะคะ
ลบจักน้อยโอแมนลบเด้อสร้างลบจักน้อย
ที่มอบคะแนนนะคะ 99,999 คะแนนนะคะ
เดี๋ยวว่าบอกให้ชัดขึ้นมา ครับ
ร่วมสร้าง
ก็เรียกเครื่องเสียงก่อนจักน้อยครับผม
อุโบสถนะคะ วัดป่าน้องพยมของเรานะคะซึ่งตอนนี้ก็
ขอบคุณหลายๆนะครับผมไอ้
กำลังสร้างอยู่นะคะคุณแม่นะคะ
ทีมงานบ้านเฮาครับ
เดี๋ยวแม่ขวัญซูมให้ดูนะคะ
ช่วยเหลือเกื้อกูล
นี่ค่ะ
ครับผมมาใส่ร่วมบุญนำกันเมื่อนี้
ตรงนี้นะคะที่เราจะสร้างอุโบสถนะคะ
ขอให้ผู้ทุกคน มีแต่ความสุขความเจริญ
ที่เราเห็นมีเฉพาะแค่เสานะคะ
ครับผม ให้ร่ำรวยให้ได้บุญนำกันเด้อสุขสุขคนนะครับผม
ก็ร่วมอนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ
ขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ใหญ่เหมาเพิ่นนะครับผม
สำหรับท่านใดที่จะร่วมสมทบก็สามารถ
ผู้ใหญ่หนุ่มเสกเพิ่น
ร่วมสมทบมาได้เลยนะคะ
ครับนี่ครับงานสั่งใหญ่ของเฮาครับผม
โอ้
และลืมบ่ได้สำหรับ
พายทองเงิน
คุณแม่
สวยจังเลยดูชุดค่ะ
มณีรัตน์หานสวัสดิ์นะครับ
โอ้ชุดสุดยอดมากนะคะ
พร้อมครอบครัวนะครับที่ท่าน มีจิตเมตตานะครับ ร่วมคะแนนนะครับสร้างพระอุโบสถครับวัดป่าหนองบัวยองนะครับ จำนวนคะแนนนะครับ 99,999 บาทนะครับผม ยาวต่อพี่น้อง้
โอ
ครับผมขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีผู้สกุล ลืมบ่ได้ครับผม ขอบคุณผู้ใหญ่จักน้อยบ่ผู้ใหญ่จักน้อยบ่ ครับผม โอ้ ช่อง YouTube ผู้ใหญ่สีทับไทย Family สีทับไทยนะครับผมมีช่อง YouTube นะครับผมติดต่อสอบถามได้ ครับผม แล้วก็ลืมได้สำหรับช่อง YouTube กล้วยอาเจียงเนื้อพี่น้องกล้วยอาเจียงครับผม วันนี้เราไม่ได้เอาสร้างมาพอดี งานหลายครับผม มาแต่คนพี่น้องสมได้กล้วยอาเจียงนะครับผมที่ช่อง YouTube ได้นะครับผม แล้วก็ลืมได้สำหรับผู้มีช่อง YouTube ก็คือ ทีมงานของไอ้โอ้ช่อง YouTube ของ ไอ้พังเป๊ปซี่ไอ้ พังอ้อมนะครับผมแล้วก็ ไอ้ YouTube ของไอ้ Family ไทโอเล่นะครับผม ไอ้ โอ้หลายครับผมสร้างมา30ตัวพี่น้องเอ้ยวันนี้ก็เลยครับผมก็เลยสิบ่อยากจังเลย โอ้ ช่องฟ้าไอ้วาเลนไทน์ Family ครับของลุงพลกันเลยครับผม ครับผม ขอบคุณทีมงานสุขุมสุขคนครับผมขอบคุณทุกช่องนะครับที่มาช่วยวันนี้นะครับผม
งานบุญใหญ่กันนะคะวันนี้นะคะ
แต่ลืมไม่ได้สำหรับ คุณแม่วรีรัตน์ หาสวัสดิ์พร้อมครอบครัว ที่ท่านได้มอบคะแนนให้วันนี้นะครับ ครับผมเป็นคะแนน128,499 บาทขอเสียงตบมือแล้ว พี่น้องเอ้ย โอ้ครับผมครับผมมีแต่ตายเลยครับผมที่อยากสิมา ไอ้ ช่วยสร้างพระอุโบสถบ้านเฮาครับผม วัดป่าหนองยองพระอุโบสถวันนี้ครับเป็นไม้ครับผมไม้ชั้นดี ไม้ ครัวกินไม่ได้ครับผมพระอาจารย์ท่านว่าเด้อ
ทางแป๊บซี่นะคะแป๊บซี่น้องอ้อมนะคะ
พระอาจารย์บรรพตาโว้ยพระอาจารย์จะไหนเท้ มาเมาคนไหนเนาะคนไหนเนาะพระอาจารย์เนาะ
ให้ดูขบวนนะครับว่าขบวนของเราถึงมาทางไหนนะครับ ให้ดูขบวนด้วย หากว่าขบวนยังขาดอพปรสามารถแจ้ง ให้เราเดินช้าลง หรือว่าตรงไปครับ
นะคะ
ถวายกองพระป่า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
บังสกุลจีวรานิ
บังสกุลจีวรานิ
สัปปริวรานิ
สัปปริวรานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ
อิมานิ
บังสกุลจีวรานิ
บังสกุลจีวรานิ
สัปปริวรานิ
สัปปริวรานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
กองผ้าป่า
กองผ้าป่า
และเครื่องเสียง
และเครื่องเสียง
พร้อมทั้งสิ่งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมทั้งสิ่งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
กองผ้าป่า
กองผ้าป่า
พร้อมเครื่องเสียง
พร้อมเครื่องเสียง
และสิ่งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
และสิ่งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
มีบิดามารดา
มีบิดามารดา
และเด็กและนสนิชาดา
และนสนิชาดา
สาลางาม
สาลางาม
ที่ทำการล่วงลับไปแล้ว
ที่ทำการล่วงลับไปแล้ว
ขอให้มารับ
ขอให้มารับ
เอาส่วนบุญส่วนกุศล
เอาส่วนบุญส่วนกุศล
ที่พ่อแม่พี่น้อง
พ่อแม่พี่น้อง
ญาติมิตร
ญาติมิตร
ตั้งจิตอุทิศให้
ตั้งจิตอุทิศให้
เมื่อรับแล้ว
เมื่อรับแล้ว
หากได้รับทุกข์
หากได้รับทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
หากท่านได้รับสุข
หากท่านได้รับสุข
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ
พ่อ ไม้กับแม่นุชนะคะ ก็จะถวายนะคะ ปัจจัยแล้วก็เป็นเครื่องเสียงนะคะ ให้กับ ที่วัดป่าหนองพยอมนะคะ ได้ สร้างอุโบสถต่อไปนะคะ
เอาถ่ายรูปไว้ปลาไตรโมถ่ายคะแนนได้เกียรติเคยมุกมาเลย เอาพวกเราโมทนาสาธุบุญด้วยกัน สาธุ
สาธุ
สา
สาธ
ธุ
ุ
สาธุอนุโม
สาธุ อนุโมทา
ทามิ
นะครับก็สามารถติดต่อมาได้ ตามช่อง YouTube นะครับที่ท่านถนัดนะครับ ก็ช่วยประชาสัมพันธ์นะครับวันนี้ถือโอกาสประชาสัมพันธ์บอกบุญ เป็นสะพานบุญให้กับญาติธรรมสายบุญ ท่านใดที่มีความประสงค์ที่จะสร้างอุโบสถไม้ หลังแรกนะครับ น่าจะเป็นของตำบลหรือเป็นของอำเภอ เรายังไม่ทราบนะครับเพราะว่าหาดูได้ยากนะ ฉะนั้นก็หากว่าญาติธรรมท่านใดที่สนใจ อยากจะร่วมบุญก็สามารถติดต่อสอบถามนะครับมาได้ตามช่อง YouTube หรือช่อง Facebook ที่ท่านติดตามนะครับ แจ้งไปตามนี้นะครับรับทราบตามนี้นะครับกราบขอสาธุครับผม
สาธุ ครับผม